วิธีทำเปิดหัวหรือปิดท้ายคลิปแบบนี้ทำยังไงไปดูเลย
ไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่เลยค่ะ แล้วไปที่คำว่าสต็อกวิดีโอ แล้วไปเลือกพื้นหลังสีดำแบบนี้นะคะ กดเพิ่มเลยค่ะ เมื่อเราได้พื้นหลังสีดำแบบนี้มาแล้วนะคะ แล้วให้เราไปที่คำสั่งข้อความค่ะ ไปพิมพ์ข้อความที่เราต้องการได้เลยกบจะพิมพ์คำว่าแม่กบนะคะ เสร็จแล้วให้เราคลิกไปที่คำว่าฟอนต์เพื่อไปปรับฟอนต์ให้สวยนะคะ ปรับฟอนต์ที่เราต้องการ พอได้ฟอนต์ที่เราต้องการแล้วก็ยืดไปที่คำว่าเอฟเฟกค่ะ ไปเลื่อนหาตัวหนังสือแบบนี้นะพอเราได้ตัวหนังสือแบบนี้เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่คำว่าสไตล์ แล้วให้เราไปเลือกสีแดง เห็นไหมคะ เห็นไหมเราก็จะได้สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วให้เราไปที่คำว่า Animation ตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ แล้วให้เราไปที่คำสั่งเด้งเข้าขวาแบบนี้นะคะ แล้วไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ แล้วให้เรากดย้อนกลับมาที่คำสั่งหลักนะคะ แล้วให้เราไปที่คำว่าระบบเสียง ให้เราไปที่คำว่าเอฟเฟกค่ะ เลือกคำว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วเลือกไปที่คำว่าวู่เสียงสะท้อนนะคะ อันนี้นะ กดบวกเลย เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ อาจจะเป็นปิดคลิป เปิดคลิปแบบนี้ได้เลยนะคะ ไปลองทำกันค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจ เม้นไลค์แชร์ กดติดตามแม่กบไว้นะ วันที่ 22 23 แม่กบมีสอนฟรี ใครสนใจพิมพ์คอมเมนต์มาสนใจได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ